กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศถอดรหัสความเหลื่อมล้ำจากPISA 2022 นักเรียนไทยเก่งกระจุกตกกระจาย ยิ่งยากจนคะแนนยิ่งต่ำ และจัดสรรงบเพิ่มคุณภาพ ป้องกันหลุดจากระบบการศึกษา เผย 5 ทักษะเด่นช่วยปั้นเด็กจากช้างพังเป็นช้างเผือก ย้ำครอบครัวโรงเรียนหลักสูตร ช่วยปรับวงจรเรียนรู้ได้ โดยดร.ไกรยศ ภัทราวาทผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศกล่าวในเวทีเสวนา Exclusive Talk PISA 2022 และอนาคตทิศทางการศึกษาไทย Beyond 2025 ว่าจากข้อกังวลเรื่องของผลการประเมินสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากลของเด็กไทยPISA 2022 พบว่านักเรียนไทยมีคะแนนเฉลี่ยด้านคณิตศาสตร์ 394 คะแนน วิทยาศาสตร์ 409 คะแนน และการอ่าน 379 คะแนน ซึ่งลดลงทุกด้านและต่ำสุดในรอบ 20 ปีนั้นทำให้เกิดข้อคำถามที่ทิศทางของระบบการศึกษาไทยว่าควรจะไปต่ออย่างไร กสศ โดยสถาบันวิจัยเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา จึงนำฐานข้อมูลขององค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนา มาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาการศึกษา และปฏิรูปในระยะยาว ซึ่งผลการวิเคราะห์จากการสำรวจสอบถามนักเรียนไทยกว่า 8,000 คน พบว่าสมรรถนะต่ำกว่าระดับพื้นฐานหรือไม่ผ่านเกณฑ์
จากการวิเคราะห์นะครับข้อมูลPISA 2022 ที่ทางกสศได้เอาข้อมูลทาง OECD มาดำเนินการวิเคราะห์ เรามองPISAเนี่ยเป็นเหมือนการตรวจสุขภาพทุกๆ 3 ปีที่เราระบบการศึกษาทั่วโลกเนี่ยจะได้มีโอกาสเข้าใจในสถานการณ์ แล้วก็หาหนทางในการพัฒนาระบบการศึกษาต่อไป ในปี 2022 เนี่ยเป็นปีที่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าการสอบPISAเราเนี่ยเป็นการจัดสอบระหว่างช่วงสถานการณ์โควิด -19 ใน report เนี่ยแสดงให้เห็นค่อนข้างชัดเจนว่าในการเข้าสอบรอบนี้ประเทศไทยมีการส่งเด็กประมาณ 8,000 กว่าคนเข้าสอบ เราพบว่าในสถานการณ์โควิดเนี้ยเด็กมีแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกนะครับในการรู้สึกว่ายังมีความพร้อมที่จำกัดก็คือความรู้สึกว่าตัวเองไม่พร้อมใน เรื่องของการความปลอดภัยในโรงเรียน ความรู้สึกไม่เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนเนี่ยก็แสดงให้เห็นอยู่ในคะแนนของPISAที่ออกมา เราต้องพิจารณาปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับตัวเด็กให้มากขึ้น สถานะทางจิตใจของเด็กเหล่านี้จากการวิเคราะห์มาจากปัจจัยทางครอบครัว แล้วก็ปัจจัยทางโรงเรียน แบบสอบถามที่ออกมาว่าเด็กกลับไปบ้านเนี่ยได้เจอพ่อแม่ไหมพ่อแม่สอบถามเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาของตนเองบ้างไหมเนี่ยยังค่อนข้างอยู่ในระดับที่น้อยอยู่เราก็แสดงให้เห็นว่าเด็กเหล่านี้โดยเฉพาะเด็กที่มีครัวเรือนมีรายได้น้อยเนี่ยยังคงมีสถานะที่ยังไม่รู้สึกว่าได้รับการสนับสนุนครอบครัวเท่าที่ควรก็อีกปัจจัยหนึ่งคือเด็กไม่รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนเนี่ยก็คือมาจากคำถามที่ลักษณะทำให้เด็กรู้สึกโดดเดี่ยวในโรงเรียนหรือว่าเด็กรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยในโรงเรียน ปัจจัยตรงนี้มันเป็นคำอธิบายครับว่าถ้าเราอยากจะให้เด็กเนี่ยทำคะแนนหรือว่ามีพัฒนาการทางการเรียนรู้ที่ดีเนี่ยปัจจัยเหล่านี้เป็นสิ่งที่ปฏิเสธได้ยากนะครับนอกเหนือจากเรื่องอื่นๆทางด้านการศึกษา การวิเคราะห์ของเราก็พบด้วยนะครับว่าทรัพยากรที่โรงเรียนรวมถึงความพร้อมเรื่องของมีการมีครูครบชั้น หรือว่าการมีอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ครบเนี่ยก็อธิบายได้ถึงคะแนนที่แตกต่างกันระหว่างโรงเรียนด้วย ความเหลื่อมล้ำระหว่างโรงเรียน ต่างๆในระบบการศึกษาไทยก็แสดงให้เห็นถึงการอธิบายคะแนนที่แตกต่างตรงนี้ได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็เรื่องของ growth mindset เราพบว่าเด็กไทยเนี่ยก็มีระดับของ growth mindset เนี่ยที่อาจจะยังไม่สูงเท่าที่ควร โดยคำถามที่แสดงให้เห็นคือเด็กไทยเชื่อไหมว่าตัวเองพัฒนาได้ ตัวนี้เด็กจำนวนมากก็ตอบว่ายังไม่ค่อยเชื่อ แต่มีเด็กกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจมากจากการวิเคราะห์ข้อมูลในรอบนี้ก็คือว่าเด็กที่มีรายได้น้อยที่สุดในประเทศไทยเนี่ยมีกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าเด็กช้างเผือกเนี่ยเขาเชื่อมั่นว่าตัวเองพัฒนาได้ และด้วยความเชื่อมั่นนั้นเนี่ยคะแนนของเขาโดยเฉลี่ยเนี่ยสูงกว่าเด็กที่มีครอบครัวมีฐานะที่รวยที่สุดในประเทศไทยด้วยซ้ำไป จึงแสดงให้เห็นได้ครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เด็กที่มาจากเศรษฐสถานะที่แตกต่างกันเนี่ยจริงๆเขามีความสามารถที่จะพัฒนาได้ทั้งหมด แต่ว่าเขามีความเชื่อมั่นในความสามารถที่ตัวเองสามารถพัฒนาได้แค่ไหน เขาได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวมากแค่ไหน โรงเรียนสนับสนุนเขาได้มากแค่ไหน จึงเป็น 3 ปัจจัยที่เป็นบทวิเคราะห์ในครั้งนี้ว่า ถ้าเราอยากที่จะให้เห็นพัฒนาการทางการศึกษาไทยดีขึ้นไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการสอบPISAนะครับ ปัจจัยส่งเสริมที่ตัวเด็ก ปัจจัยส่งเสริมที่ครอบครัว และที่โรงเรียนเนี่ยจะต้องมา แล้วก็ต้องมีการลงทุนตรงนี้ให้เสมอภาคมากขึ้นด้วย เด็กไทยที่เขาบอกว่าเป็นเด็กที่เป็นช้างเผือกเนี่ย มีประเด็นที่น่าสนใจว่าถึงจะทำคะแนนได้ดีเนี่ยแต่ก็ไม่ได้สามารถทำคะแนนได้ในระดับนานาชาติ เด็กไทยที่ทำคะแนนได้ระดับโอลิมปิกเนี่ยมีเพียงแค่1%เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นคำอธิบายว่าทำไมทุกทีที่เราส่งเด็กไปแข่งขันประเภทส่ง 5 คนไปแข่งขันเนี่ยเราทำคะแนนได้ดีในระดับโลก เราได้เหรียญทองกลับมาอยู่เสมอๆแต่พอเราต้องส่งเด็กทีละ 8,000 หรือหมื่นคนไปเนี่ยคะแนนมันสะท้อนถึงความเหลื่อมล้ำตรงนี้ว่าเรามีเด็กไทยจำนวน 60 ถึง 70%ที่คะแนนยังไม่ได้ผ่านเท่าที่ควร อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับเบื้องต้นที่เราได้มีการค้นพบส่วนทางออกข้อเสนอที่กสศอยากเสนอเนี่ยนอกจากที่เราจะต้องมีการคำนึงถึงปัจจัยของตัวเด็ก ครอบครัวและก็โรงเรียนให้ทำงานร่วมกันให้มากขึ้น เชื่อมโยงการเรียนการสอน การพัฒนาหลักสูตรใหม่ ก็ดีการเชื่อมโยงการเรียนการสอนการประเมินผลก็ดี แล้วก็สุขภาวะของเด็กก็ดีแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าประเทศไทยต้องมีเครื่องมือที่เรียกว่า formative assessment ให้มากขึ้น formative assessment คืออะไรคือเครื่องมือประเมินผลในชั้นเรียน เครื่องมือที่จะช่วยให้บอกให้คุณครูเห็นได้ว่าเด็กเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้นไหม ครูสอนได้ดีขึ้นไหม และเป็นเครื่องมือที่คุณครูสามารถออกแบบได้เอง ศึกษานิเทศสามารถมาช่วยสนับสนุนได้เองตรงนี้ ถ้าเรามีวงจรการเรียนรู้ในชั้นเรียนตรงนี้ วงจรการพัฒนาตรงนี้ได้เนี่ย เราจะสามารถเหมือนมีเครื่องมือที่พัฒนาการศึกษาไทยได้เองในชั้นเรียน แล้วถ้าเราสามารถทำได้ในระดับประเทศเนี่ยครับ ในอนาคตการสอบPISAจะมาทุกๆ 3 ปีเพียงเพื่อการตรวจสอบสุขภาพ เราจะไม่ต้องไปกังวลกับการสอบPISAอีกต่อไปแล้ว เพราะหัวใจทั้งหมดของการเข้าร่วมสอบPISAคือเราอยากจะรู้ว่าเด็กไทยเราดีขึ้นไหม การเรียนการสอนในห้องเรียนดีขึ้นไหม เพราะฉะนั้นคำตอบจึงควรจะอยู่ในชั้นเรียน และเครื่องมือการประเมินที่ตอบตรงนี้ได้ก็ควรจะอยู่ในห้องเรียนด้วยเช่นกันฉะนั้นในอนาคตเราน่าจะต้องมีการพัฒนาเครื่องมือที่เรียก formative assessment ตรงนี้ให้มากขึ้นครับ